สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดไทยมูคการเรียนรู้ตลอดชีวิตพัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่งครับสำหรับรายวิชาการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ โดยมีดรนิพาดาไตรรัตน์อาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีทางการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นวิทยากรประจำรายวิชานี้ครับ สำหรับในรายวิชานี้นะครับท่านจะได้ศึกษาเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญประเภทของสื่อสังคมออนไลน์ ภัยร้ายและข้อดีของสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ตัวอย่างสื่อสังคมออนไลน์ การใช้งานสังคมออนไลน์ กฎหมาย มารยาท และจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับสื่อสังคมออนไลน์ และแนวทางในการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้ท่านสามารถมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ และเกิดการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างรู้เท่าทันและมีประสิทธิภาพครับ สำหรับเนื้อหาการเรียนรู้นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ตอน โดยเนื้อหาแต่ละตอนจะมีความเป็นอิสระต่อกันนะครับ ซึ่งท่านสามารถเลือกเรียนเนื้อหาตามหัวเรื่องที่ท่านสนใจผ่านสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ เอกสารอ่านประกอบ แหล่งการเรียนรู้ รวมไปถึงการทำกิจกรรม การอภิปรายร่วมกับผู้สอนและเพื่อน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการและการทำงานร่วมกันบนระบบ สามารถส่งผลงานจากการเรียน และประเมินผลจากแบบทดสอบผ่านระบบได้ทันทีนะครับ โดยที่ท่านสามารถเลือกศึกษาได้ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ และสามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาทุกส่วนได้ตามต้องการครับ สำหรับเนื้อหาการเรียนรู้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ตอนนะครับ โดยเนื้อหาแต่ละตอนจะมีความเป็นอิสระต่อกัน ท่านสามารถเลือกเรียนเนื้อหาตามหัวเรื่องที่ท่านสนใจนะครับ ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ เอกสารอ่านประกอบ แหล่งการเรียนรู้ รวมถึงการทำกิจกรรม การอภิปรายร่วมกับผู้สอนและเพื่อน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการทำงานร่วมกันบนระบบ โดยสามารถส่งผลงานจากการเรียนและประเมินผลจากแบบทดสอบผ่านระบบได้ทันทีนะครับโดยที่ท่านสามารถเลือกศึกษาได้ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ และสามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาทุกส่วนได้ตามต้องการครับ ในการเรียนออนไลน์แบบเปิดนะครับ ท่านจะต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วจึงจะสามารถเข้าไปศึกษาเนื้อหาตามที่กำหนดได้นะครับ และเมื่อท่านศึกษาเนื้อหาครบถ้วนแล้ว ท่านจะต้องทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารายวิชาการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านทั้งในด้านการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ